ก้าวไกลได้นายก คริปโตไทยจะดีอย่างไร สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผมเจอกันทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานตรงจากแอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับผมต้อนรับทุกคนครับที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ cryptocurrency เทคโนโลยี การลงทุนต่างๆนะครับผ่านทาง Cryptotalk นะครับรวมถึงติดตามคอนเทนต์ต่างๆทาง CP Studio ด้วยนะครับผมก็เข้ามาแล้วนะฮะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปเพื่อนๆด้วยนะฮะแล้วก็สามารถติดตามกันได้ครับแค่คุณกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากช่องนี้นะฮะก็วันนี้มีข่าวดีๆมาพูดคุยกันนะเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตในประเทศไทยนะครับ ถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลนะฮะได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะฮะอย่างคุณพิธาเนี่ยนะฮะจะส่งผลดีต่อตลาดคริปโตในประเทศไทยอย่างไรนะเรามาวิเคราะห์เรามาดูข้อมูลกันหน่อยดีกว่านะครับผม ก็การเลือกตั้งเพิ่งจบไปนะฮะตอนนี้ก้าวไกลก็ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดแล้วก็ มีคุณพิธาเนี่ยเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับคนที่30ใช่ไหม ก็ตอนนี้นะ เป็นที่จับตาของประชาชนหลายๆคนนะฮะแล้วก็มีคำถามที่ชุมชนคริปโตชาวไทยกำลังสงสัยกันอยู่ก็คือว่า หากว่าพรรคนี้นะฮะพรรคก้าวไกลเนี่ยขึ้นมาเป็นรัฐบาลชุดใหม่นะครับ จะมีประโยชน์นะมีผลดีอย่างไรบ้างต่อตลาดคริปโตในประเทศนะครับก็พรรคก้าวไกลนะเป็นพรรคการเมืองในประเทศไทยนะที่เป็นที่รู้จัก นะจากมุมมองที่กว้างขวางครับ ในประเด็นต่างๆครับรวมถึง cryptocurrency ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยหากพรรคก้าวไกลได้รับเลือกเป็นรัฐบาลชุดใหม่ของประเทศไทยนะครับก็มีแนวโน้มว่าตลาดคริปโตในประเทศเนี่ยอาจได้รับประโยชน์นะจากนโยบายต่างๆที่พรรคก้าวไกลเนี่ยได้เคยมีการเสนอมานะครับ หนึ่งในวิธีที่ตลาดคริปโตจะได้ประโยชน์ก็คือว่าการทำให้ตลาดซื้อขาย cryptocurrency เนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายครับซึ่งปัจจุบันในการซื้อขาย เงินดิจิทัลเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ยังไม่ชัดเจนในประเทศไทยนะครับแต่หากพรรคก้าวไกลสามารถที่จะทำให้ตลาดการซื้อขาย cryptocurrency เนี่ยสอดคล้องตามหลักกฎหมายมากขึ้นนะครับนี่จะเป็นการเปิดตลาดใหม่สำหรับนักลงทุนไทยแล้วก็อาจนำไปสู่การลงทุนที่เพิ่มขึ้นในเศรษฐกิจไทยด้วยนะครับ นอกเหนือจากการทำให้การซื้อขาย cryptocurrency ถูกกฎหมายแล้วนะฮะพรรคก้าวไกลยังได้เสนอนโยบายอื่นๆนะฮะอีกมากมายเลยนะ ที่เป็นประโยชน์ต่อตลาดคริปโตในประเทศไทยครับตัวอย่างเช่นพรรคได้เสนอให้สร้างกรอบการกำกับดูแลเว็บเทรดคริปโตนะพร้อมทั้งจัดตั้งศูนย์วิจัย cryptocurrency แห่งชาตินะครับ โดยนโยบายเหล่านี้เนี่ยจะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่เสถียรแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นครับสำหรับการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลในประเทศไทยครับซึ่งทำให้ดึงดูดนักลงทุนได้มากขึ้นด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ นะมีพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับก็อาจเป็นสัญญาณเชิงบวกสำหรับตลาดคริปโตทั่วโลกครับเนื่องจากว่าไทยเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นจุดหมายปลายทางชั้นยอดเลยสำหรับการลงทุนจากต่างประเทศนะครับดังนั้นหากพรรคก้าวไกลได้รับเลือกครับนี่จะเป็นการส่งข้อความไปทั่วโลกเลยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นสถานที่ที่ยินดีต้อนรับสำหรับธุรกิจและก็นักลงทุนด้าน cryptocurrency ซึ่งอาจนำไปสู่เม็ดเงินลงทุนมหาศาลนะครับในตลาดคริปโตของไทยด้วยนะครับผม ก็โดยรวมแล้วครับผลจากการเลือกตั้งของประเทศไทยครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นการพัฒนาในเชิงบวกครับสำหรับตลาดคริปโตในไทยนะฮะเพราะว่านอกจากนโยบายที่กล่าวไปข้างต้นแล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลยังได้นำเสนอมาตรการอื่นๆฮะอีกจำนวนหนึ่งครับที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อตลาดคริปโตในประเทศครับ ก็นโยบายเหล่านี้ก็ รวมถึงการสร้างโปรแกรมศึกษาสกุลเงินดิจิทัลระดับชาติครับเพื่อสอนคนไทยเกี่ยวกับประโยชน์ของสกุลเงินดิจิทัลครับแล้วก็วิธีการลงทุนอย่างปลอดภัยโดยเพิ่มช่องทางลดหย่อนภาษีแล้วก็สิ่งจูงใจอื่นๆให้แก่ธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยี cryptocurrency ด้วยนะฮะรวมถึงทำงานร่วมกับประเทศอื่นๆเพื่อพัฒนามาตรฐานสากลในการควบคุม cryptocurrency นะครับ ความมุ่งมั่นของพรรคก้าวไกลครับในการส่งเสริมคริปโตเนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าพรรคเข้าใจถึงศักยภาพของเทคโนโลยีนี้ฮะที่เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไทยนะฮะหากพรรคก้าวไกลได้เป็นนายกนะฮะมีแนวโน้มว่าตลาดคริปโตในประเทศเติบโตอย่างมากแน่นอนนะครับก็ขอสรุปนะฮะว่าถ้าพรรคก้าวไกล นะฮะ ได้เป็นนายกนะคุณพิธาเป็นนายกคนที่30นะฮะก็อาจจะทำให้ตลาดคริปโตในประเทศเนี่ย นะมีการพัฒนาไปในเชิงบวกมากๆนะฮะซึ่งจะสามารถช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่เสถียรและก็ปลอดภัยมากขึ้นสำหรับการซื้อขายเงินดิจิตอลนะฮะซึ่งจะทำให้ดึงดูดนักลงทุนได้มากขึ้นแล้วก็ อาจจะเป็นการบอกเป็นนัยๆนะว่าประเทศไทยเนี่ยพร้อมแล้วครับที่จะต้อนรับนักลงทุนทั่วโลกให้สามารถมาลงทุนใน cryptocurrency ได้นะครับ ก็ เรื่องแบบนี้นะฮะเหมาะให้ที่ใช้คนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถดูแลนะฮะ cryptocurrency เนี่ยมันเหมาะกับคนที่เข้าใจนะมาพัฒนามาวางระบบ นะครับเพื่อเติบโตต่อในอนาคตและเพื่อที่จะให้ความรู้นะความเข้าใจแก่คนทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่คนรุ่นปัจจุบันคนรุ่นเก่านะทุกเจนนะครับให้เข้าใจ cryptocurrency มากขึ้นนะครับไม่ใช่ถูกมอมเมาด้วยข่าวสารในเชิงลบหรือจากแหล่งข่าวที่มันไม่ถูกต้องนะฮะหรือจากคนรุ่นหนึ่งที่ไม่เข้าใจคริปโตแล้วก็ สร้างความกลัวให้กับผู้คนอันนี้ไม่ควรนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าก้าวไกลได้เป็นนายกรัฐมนตรีโอ้โห เรามองเห็นแสงสว่างครับที่ไม่ต้องไปอุโมงค์ฮะเห็นเลยที่หน้าประตูบ้านเราทุกคนนะครับผมเชื่อแบบนั้นก็ยังไงก็เป็นกำลังใจนะฮะให้กับ นะพรรคก้าวไกลด้วยนะสู้กันต่อไปนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามจากนี้เราต้องมาจับตาดูครับว่า ประเทศไทยจะไปทิศทางใดนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นข่าวดีของทุกคนนะครับผมยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็ support ช่องนี้ครับอย่างเป็นทางการฮะโดยการเติมเงินฮะมาที่ True Money Wallet ครับด้านล่างนี้เลยนะครับผมเท่าไหร่ก็ได้ เป็นกำลังใจให้ผมเป็นกำลังใจให้กันนะทำคลิปดีๆ ทำสาระดีๆต่อไปนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ